สนับสนุนโดย Manager ผลิตภัณฑ์เพื่อชีวิต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับขอต้อนรับเข้าสู่ถามคำตอบคำค่ะ
เออ อะไรคะ
เมาเมาเมาตั้งสติจูนก่อนจูนก่อน เมื่อกี้เมาอยู่
คือ เมาส์อยู่เนี่ยก่อนเข้ารายการเนี่ยเมาส์
ค่ะ ค่ะ
เมาส์บุคคลบางคนอยู่ ก็เลยของเขาแรง
ใช่ใช่ลิ้นพันกันเลยอะทีเดียว
คือไม่ใช่เมาส์อะไรเมาส์คนที่บ้าน
อ่ะ ใช
ไม่อะไรคือคุยอะไรไม่สนุกเท่าเมาส์คนที่บ้านนี่แหละ
่ จริงป่ะ
ว่าป่ะล่ะ
พอ พอ feedback confirm แล้วว่า
อ่า
เมาเรื่องในบ้านเนี่ยสนุกสุดแล้ว
ก็คิดดูครั้งที่แล้วเมาส์เรื่องวันวาเลนไทน์อ่ะ
อืมอืมอืม
เพื่อนก็มาโอ้โหสนุกมากอ่ะ
ค่ะ
เมาส์คนที่บ้านบอกเมาส์อะไรเหรอจำไม่ได้พูดอะไรไปบ้าง
ซึ่งจำไม่ได้แล้วว่านินทาอะไรไปแล้วบ้างอะไรอย่างนี้
เออ นินทาอะไรไปบ้าง แต่มันก็น่าสนุกนะ เพราะว่าเราก็อยากรู้เรื่องของคนที่บ้านคุณ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
เออเออเออพอเรื่องของคนอื่นเนี่ยคืองานของเราเสมอ แต่พอเรื่องของตัวเองเนี่ยจะเริ่มแบบ
และความ
ไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าไหร่
และความรักฉันคือบริการของเรา
นี่แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยนะคะ
อ่า
อย่าเข้าใจว่าสาวไทยพาณิชย์แล้วไฟไหม้แล้วตกงานเลยต้องมาจัดรายการไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นเสื้อ <laughs> เอสดีไม่ได้เขาให้มาขายของ
เออเสื้อที่มูลนิธิยามจำหน่าย
เออ อันนี้เป็นเสื้อ ใช่ใช่ก็คือสำหรับคนที่จะมาบริจาคนะคะแล้วก็จะมีมีทั้งแบบเสื้อคอปกเสื้อโปโลแบบน
มา ใช่ค่ะ อืมอ่ะหันหลังหันหลังหันหลัง
ี้ อ่า
นี่อ่ะเห็นไหมเห็นไหม
เห็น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 
เออ สวยไหม
นะคะเป็นเสื้อเป็นเสื้อทรงพระเจริญนะคะแล้วก็
อ่า ทรงพระเจริญด้านหน้าก็กระเป๋าก็นิดนึงทรงพระเจริญนะคะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็จะเป็นแบบว่ากึ่ง formal นิดนึงกึ่งทางการได้เพราะว่าเป็นเสื้อคอปกหรือว่าถ้าแบบอยากใส่สบายๆดูวัยรุ่นอะไรอย่างนี้ก็เป็นคอกลมไป
ใช่ อ่า ค่ะ อืมดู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 ทำเข้า
ใช่คอวีก็มีนะแต่พอดีว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนให้ดูได้ตรงนี้ได้เราก็เลยเลือกอันนี้มาให้เป็นคอเป็นคอกลมแล้วก็มีสกรีนรูปหัวใจทรงพระเจริญนะคะ
อืม เออ แนะนำให้สาวๆไทยพาณิชย์นะคะ ซื้อเก็บเอาไว้เป็นสแปร์เผื่อไฟไหม้อีก
ใช่ ใช่ใช่เดี๋ยวคนของออกมาไม่ทันก็ซื้อเก็บเอาไว้ได้
อืม อืม นะ สีม่วงเราสวยนะ
ดูหวังดีดูหวังดีกับเขาเนาะดูหวังดีกับเขาจังเราอ่ะ
กลิ่นมันไม่ค่อยดีอะไฟไหม้ครั้งที่แล้วเนี่ย
เออเออ
มันมีกลิ่นตุ่ๆออกมายังไงก็ไม่รู้อืม
ฮะคือคือตามภาษาคนคิดมากอย่างเราเนี่ยเนาะคือคิดเยอะอ่ะเป็นคนคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ย
คิดเยอะอ่ะ อ่าเป็นคนขี้ระแวงด้วย
ใช่ใช่ก็เลยแบบโอ้มันดูแบบมาไม่อะไรกันช่วงนั้นพอดีช่วงที่มันมีอะไรหลายเรื่อง
อื ม สามีก็เริ่มบ่น สามีทุกคนนะในสถานีเริ่มบ่นว่าตั้งแต่เธอมาทำงานที่นี่นะเป็นคนขี้ระแวงตลอดเลย
อืมอืม
พูดอะไรก็ไม่เชื่อ ฉันไม่ใช่คนเชื่อคนง่ายตั้งแต่แรกอยู่แล้วจ้า
แล้วก็ไม่เคยบอกนะว่าเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเปิดเผยมาตลอด
อะถูก โลกไม่เคยสวย
ถูกต้อง สรุปเราขายเสื้อเราขายเสื้อกันเรียบร้อยยัง
จะรอดไหมเนี่ยเออไก่ไก่เสื้อไก่เสื้อ
ใครที่มาบริจาคนะคะ
อ่าค่ะ
เรามีตั้งแต่ไซส์ สอง เอส
ค่ะ
จนถึง สอง เอ็กซ์ แอล
สอง เอส เหรอ
ใช่ใช่
สอง เอส เลยเหรอ
สอง เอส หรืออันอันนี้คือ S
อืม
ถ้า สอง เอส เนี่ยอาจจะแบบว่าดู
ดูเป็นแหนมไปย่นไปนิดนึง
เหมือนเหมือนวัดความดันตัวเองตลอดเวลา เดี๋ยวเลือดไม่เดิน
หายใจไม่ออก
ก็เลยขอไซส์ S มา นี่คือไซส์ S นะคะ
อืมอ่ะยังดีไซส์ M อันนี้ไซส์ M
อันอัน โอเค โอเค โอเค
ใกล้เคียง
นี่ไซส์ M นี่ไซส์
เกือบแล้วล่ะ
M
ถ้ากินมากกว่านี้เมื่อวานกินมากกว่านี้เนี่ยนะ M ก็จะใส่ไม่ได้แล้วกว่าจะยัดร่างลงไปได้เนี่ย
ค่ะ นี่ นี่นี่หุ่นหรือหุ้นคะพี่ มีขึ้นลงรายวันด้วยอะไรอย่างนั้น
จริงมันมันเป็นเอ้ยที่เคยอ่านเจอนะที่เขาแซวๆกันว่ามีกี่อย่างนะที่ขึ้นแล้วแล้วแล้วลงยากมากเลยสำหรับผู้หญิงอะ
ค่ะ
คือเรื่องน้ำหนัก
จริงจริง
ขึ้นแล้วลงยากปะ
จริงจริง
อารมณ์
เอออารมณ์อารมณ์ก็ด้วย
อืมอายุ
อายุไม่เคยลงเลยนี่หว่า
<laughs> เออใช่ป่ะขึ้นอย่างเดียวเลยเนี่ย
เออเออ
เออแล้วแล้วอะไรอีกสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้
ค่ะ
เออที่ที่ผู้ชายเขากลัวกันมากนั่นแหละ
อ๋อ
อ่าเห็นไหมก็พยายามยัดร่างมาก็เป็นไซส์ M สวยค่ะ
พยายามยัดร่าง
แอนใส่ ยัดร่างยัดร่างลงไปเอาเวลาไปซื้อเสื้อนะ น้องสาวหยิบมานี่ตัวนี้สวยไหมแกคิดว่าฉันจะยัดร่างลงไปได้เหรอ เออ
เออเออเออเพราะฉะนั้น
เออ ก็ก็จะบอกว่าใส่ไม่ได้เงี้ยมันฟังดูแล้วมันมันหยาบคาย
ค่ะ มันไม่มันหยาบคาย
หยาบคาย
ยัดร่างนี่สุภาพแล้ว
เออ
ไม่มันไม่ค่อยเห็นภาพ
ใช่
ถ้ายัดร่างนี่โอเคจะเห็นภาพว่ามันสร้างความลำบากให้กับชีวิตมาก เพราะฉะนั้นควรเปลี่ยนอะไรอย่างนั้น
เอาขาข้างยันประตูไว้
อ่ะเฮ้ยแต่เสื้อสวยจริงๆยืนยัน
สวยสวยสีม่วงสวยมาก
ยืนยันว่าซักแล้วไม่หด
อืม
เพราะว่าเอ่อบางบางเสื้อยืดบางอย่างบางชนิดเนี่ยผ้าบางอย่างซักแล้วหดนะ
ค่ะ โหดแล้วคอย้วยเชียว
เออย้วยใช่นี่ซักแล้วไม่หดนี่นะคะ
อืมอืม ไม่หดใช่ ค่ะ
อ่ะส่วนเรื่องของเรากลับมาที่เรื่องของเราดีกว่าเริ่มจำไม่ได้แล้วว่าเรากำลังจะทำอะไรกันอยู่
อืม ค่ะ อ๋อเราเรากำลังจะพูดถึงเรื่องการกินเพื่อสุขภาพ
อ่า
นะปีใหม่ปีนี้เนี่ยโอ้ผ่านมาจะสองเดือนแล้วนะ
ค่ะ
เริ่มปฏิวัติสุขภาพกันหรือยังนะไอ้ที่ถามมากินน้ำมันมะพร้าวเนี่ยไม่ใช่ถามอย่างเดียวนะคะต้องเอากลับไปทำด้วยใช่ป่ะ
อืม ใช่ถ
เออู
ก เพราะว่าทุกอย่างมันต้องเริ่มจากตัวเอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่ทาง News One ของเราบอกมาตลอดเนี่ย เพราะว่าเราปฏิบัติแล้วทดลองแล้วว่ามันดีจริงเราถึงได้นำมาบอกต่ออืมอืม
อืมอืม ใช่ค่ะก็ดูนะถึงจะผอมช้าหน่อยแต่ก็ผอมลง
ใช่ค่ะพี่ ไม่เถียง
ให้กำลังใจฉันหน่อยสิยะ
อ่ะ
เรื่องอาหารการกินคือเราเคยเล่าให้ฟังว่าน้องแอนอารีรัตน์เนี่ยผู้ประกาศข่าวกีฬาของเรานะคะ ที่บ้านมีสวนอยู่อัมพวา
ค่ะ ค่ะ
เอาผลไม้มาขายเอาผักผลไม้ที่สวนเนี่ยมาขายทุกอาทิตย์
ค่ะ
มะละกอแขกดำนางอร่อยมากหวานมาก
เออ
พี่ต้องจองนะจองล่วงหน้าเป็นอาทิตย์
เหรอ
อ๋อพี่พี่ก็จะบอกถึงหน้ามะละกอ แอนอาทิตย์นี้พี่ขอสองลูกนะเลือกสวยๆเขาก็จะเลือกเก็บไว้ให้พี่แอนมาแล้วนะคะเพราะว่ามาวางเนี่ยไม่ถึงสิบนาทีทุกคนก็
อื ม
เหมือนแจกฟรีอ่ะอืม
ใช่ใช่ของเขาไปไวมากเลยนะ
ใช่กล้วยอย่างเงี้ยกล้วยสวน
เออช้าอดหมดอ่ะ อืมอืม
กล้วยน้ำว้าเออลูกลูกพี่ถามว่าแล้วกล้วยที่ไหนไม่ได้ปลูกในสวนคะคุณแม่ พี่ก็เลยบอกว่าอ๋อนี่ไงปลูกข้างรั้วเนี่ยไม่ใช่กล้วยสวน กล้วยบ้านอันนี้กล้วยบ้าน
เออเด็กฉลาดเนอะสงสัย
เออเขาก็สงสัยว่าทำไมถึงต้องเรียกกล้วยสวนกับ
เออเขาก็สงสัยอะไรอย่างนั้น
แล้วอีกอย่างต้องเรียกว่ากล้วยอะไรไงเขาไม่ได้ถามกวนนะแต่เราก็บอกอ๋อเอออยากรู้
อ๋อ เขาอยากรู้ ค่ะค่ะ
แล้วกล้วยที่ไหนไม่ได้ปลูกในสวนนะก็กล้วยกล้วยข้างรั้วบ้านเราเนี่ยเออ
ข้างบ้านปลูกข้างบ้านอะไรอย่างนี้
ข้างบ้านแถมนอกรั้วด้วยนะ
อืมอืม
แต่ตัดมากินประจำเลย
ไม่ได้ <laughs> เอาเหรออุ้ย เออ ค่ะ
ละอะไรนะอ่าอ่า
อัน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 นั้นอย่าเลียนแบบข้อนี้อย่าเลียนแบบเออค่ะ
อ่าอย่าเดินแบบอ่าค่ะ ก็เสร็จเรื่องผลไม้ก็รากไม้เสร็จนะก็จะมีผลไม้แปลกๆมาเราก็เลยเอานะ คนก็อยากเห็นว่าเฮ้ยปลูกเยอะขนาดนี้ที่กันเยอะสิแล้วปลูกอะไรบ้างเผื่อจะไปอุดหนุนถึงสวน
ใช่ ใช่ อ๋อ
เออเราก็เลยบอกเอาเลยเราตามน้องแอนไปดูสวนของน้องแอนที่อัมพวากัน
อุ้ยดีจังเลยไปถ่ายมาให้ได้ดูแล้วนะคะ
นะอ่า ไปถ่ายมาให้ด้วยใช่ค่ะไปชมกันค่ะ
ไปชมกันค่ะ
อันนี้เป็นดอกแครค่ะคุณผู้ชม ส่วนนี้เป็น มะม่วงหาวมะนาวโห นี่ชมพู่มะเมียว นี่ก็เป็นมะนาวมะละกอ ตกมาแล้วตกน้ำค่ะ ก็ต้องตามไปเก็บ มาที่ไรเอาขึ้นยากทุกที เรียบร้อยหนึ่งเครือ ได้เหงื่อเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะมะพร้าวที่สวนแล้วก็ที่ย่านอัมพวาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็น้ำหวานเพราะฉะนั้นรับประกันไม่ต้องใส่น้ำตาลน้ำเชื่อมแน่นอนเพราะถ้าใส่เนี่ยมันจะหวานเกินไปทานไม่ได้แน่นอนนะคะแล้วก็ก็จะแพ็คใส่น้ำแข็งอย่างเงี้ยค่ะหวานเย็นสดชื่นอร่อยนะคะเป็นสินค้าอีกหนึ่งตัวเป็นไฮไลท์เลยที่น้องๆในออฟฟิศเนี่ยสนใจแล้วก็ซื้อกินกันเป็นประจำ ทุกๆวันจันทร์อังคารเนี่ยแอนจะมีไปนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะและนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ค่ะเกือบทั้งหมดนะคะแต่ความจริงแล้วมันมีเยอะกว่านี้ตามฤดูกาลค่ะอย่างเช่นมะพูดเนี่ยก็เพิ่งจะหมดไปมะพูดก็เป็นผลไม้โบราณลูกสีเหลืองๆนะคะเพิ่งจะหมดไปกินแล้วขับถ่ายดีด้วยอันนี้ก็เป็นที่ติดอกติดใจเพราะว่ารสชาติเขาจะหวานอร่อยนะคะเงาะก็มีผลไม้ในสวนเนี่ยพ่อบอกว่ามีทั้งหมดยี่สิบชนิดนะคะให้เดินนับดูได้มีทั้งหมดยี่สิบชนิดแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับฤดูกาลที่เขาจะออกผลผลิตออกมาและแอนก็จะนำไปขายที่ออฟฟิศ มีหัวปลีค่ะตรงนี้ อาวุธชีวภาพร้ายแรงมากอันนี้แต่อร่อยนะคะอันนี้กินได้ส่วนนี้ก็เป็นมะละกอแขกดำค่ะเหลืองอลามสุกคาต้นเลยค่ะลูกนี้แค่ยี่สิบบาทหวานมาก เขาบอกนี่ส้มโอค่ะ พันธุ์เขาใหญ่อันนี้ก็เก็บมาจากสวนนะคะกินได้แล้วแก่เลยหวาน นี่ก็เป็นมะพร้าวมะพร้าวและไฮไลท์ค่ะวันนี้ของอาจจะน้อยนิดนึงแต่ไฮไลท์มีแน่นอนนั่นก็คือนี่เลยค่ะ น้ำมะพร้าวคุณผู้ชมสังเกตเนื้อดีๆเต็มขวดบรรจุแน่นด้วยคุณภาพรสชาติ อร่อยมาก ค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากจะพูดถึงก็คือความซื่อสัตย์ของน้องๆใน เอ เอส ที วี ด้วยนะคะอย่างของที่แอนเอามาขายเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเหลือเชื่อมากแอนไม่ต้องมานั่งเฝ้ายืนเฝ้าหรือว่าต้องมานั่งจับผิดหรือจะต้องให้แม่บ้านมานั่งเฝ้าไม่ต้องเลยนะคะแต่ว่าเวลาที่น้องๆหรือพี่โสพลอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าประจำหรือปุ้ยอย่างเงี้ยค่ะเขาจะซื้อจะอุดหนุนถ้าเขาไม่เจอแอนนะคะเขาก็หิ้วของกลับบ้านไปเลย แล้วพรุ่งนี้มะรืนนี้หรืออาทิตย์หน้ามาเจอกันเมื่อไหร่ค่อยมาเคลียร์ตังค์ <laughs> นี่คือความซื่อสัตย์และความน่ารักของคน เอ เอส ที วี เป็นอย่างนี้จริงๆนะคะน้ำมะพร้าวเอาไปกินกันก่อนเลยค่ะไม่รู้จะขับถ่ายไปกี่รอบแล้วก็ไม่รู้แล้วค่อยเอามาเคลียร์ค่อยมาจ่ายกันสิบห้าบาทเท่านั้นอีกอย่างหนึ่งต้องขอขอบคุณผอ.ประเมนมากๆเลยนะคะที่อนุญาตให้แอนได้นำของสวนมาวางขายแบบนี้เพราะว่าถ้าแอนจะไปวางขายตลาดหรือไปหาตลาดส่งข้างนอกก็คงจะเสียเวลาในการทำงานด้วยเพราะว่าต้องทำงานหลักก็คืองานข่าวด้วยนะคะอ่ะอย่างไรแล้ววันนี้ฝากถึงพี่แอนน้องนุกด้วยนะคะวันนี้จะรับอะไรดีคะมะละกอสักลูกไหมคะหวานมาก
นั่นแหละ
นุกเล็งไว้แล้วเล็งน้ำมะพร้าวไว้แล้ว
อื
อืมแต่ว่าแต่ว่าเขาจะมีแค่แบบมาแค่บางวันวันจันทร์อืมอืมแต่น้ำมะพร้าวเขาแบบจริงๆหอมจริงๆแล้วมาเท่าไหร่หมดเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
ม วันวันจันทร์ใช่ไหมวันจันทร์อังคารอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อร่อยหอมหวาน อ่าใช่พี่ซื้อทีก็สิบขวดบ้างห้าขวดไม่ได้กินคนเดียวนะคะ
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าตังจ่ายทุกครั้งนะ
เผื่อแผ่
<laughs> คือนี่แหละคือความน่ารักของพี่ของน้องรู้ว่าเวลาหยิบของไปเราจะรู้จำนวนแล้วเอามาจ่ายให้น้องแอนทีหลังขยันแบบนี้นะไม่มีทางจน
เออ ใช่แล้วแล้วนี่คือวิถีชีวิตที่น่าน่าศึกษาและน่าเอาเยี่ยงอย่างมากเลยเนาะการที่แบบมีสวนในบ้านแล้วก็
จริงๆอืม ใช่ ใช่ อืม
คือต่อให้ขอโทษนะคือต่อให้แบบไม่ถ้าไม่มีงานทำหรือไม่มีอะไรเนี่ย
อืม
มันก็คือการอยู่อย่างพอเพียงเนาะปลูกแล้วก็นำมาทานแล้วก็นำไปต่อยอดใครมีอะไรแบ่งขายหรือว่าแลกกันกับสวนข้างบ้านอะไรนี่คือที่วิถีชีวิตแต่ของไทยแต่วิถีไทยแต่โบราณเลยอะ
ใช่ใช่ แบ่งขายอ่า อืม อืมใช่
เออเออน่า
ค่ะแล้วน้องแอนเขาเอาแต่ของดีๆมาขายนะเขาไม่เคยเอาของแบบมาหลอกย้อมแมวขายย้อมมะละกอขายอย่างนี้ไม่มีนะคะสุขาต้นหวานเจี๊ยบเนี่ยเขาเขารู้ใจพี่ว่าแขกดำไหมคะ
ใช่ ไม่มี เออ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 
พี่เนี่ยโอ้โหชอบมากมะละกอเขาอร่อยมากอ่ะ
ค่ะ
จากเรื่องสุขภาพแล้วมาดูเรื่องอาหารตาบ้างอาหารสมองใช่ไหม
อืม อืมอืมอืม
เขาไปดูโปรดิวเซอร์เราเนี่ยไปเปิดดูพันทิป ดอท คอม นะคะปรากฏว่าเขาไปเจอว่า
ค่ะ
ยี่สิบ ข่าว top ยี่สิบ ของพันทิป ดอท คอม ที่มีการแท็ก
อ๋อ
คือแชร์ ต่อๆกันไปเนี่ยมากที่สุดอะเป็นข่าวอะไร
ค่ะ ของปี สองพันสิบสี่ ของปีที่แล้วอืม
ใช่ ใช่ซึ่งพี่ว่านะพี่กับนุกถ้าไม่ได้อ่านเนี่ยไม่มีทางเดาถูกเลยว่าอันดับหนึ่งคืออะไร
ใช่ ใช่ใช่
เนาะ
เพราะว่าผลสำรวจเนี่ยเขาบอกว่าอันดับหนึ่งคือข่าววอลเลย์บอล
ค่ะ
ก็คือวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติของเราใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ ใช่
ปีที่แล้ววิทำผลงาน
สาวๆที่เก่งแบบน่า
ใช่ใช่แล้วก็ใครที่จะมาเป็นแฟนด้วยนะคิดหนักเลยล่ะ
ค่ะ
ตบกันไอ้ไอ้อย่างเงี้ย <laughs> เราดูแต่ละนางนะ
นี่ไอ้ไอ้เนี่ยพี่เหมือนคาราเต้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อเหรอ แล้วดูแต่ละนางแล้วแบบโอ้โหหุ่น
เออเออ สู
หุ่นสูงแล้วมือนี่ตบกันอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
ง อืมเออ ป้าบเขาให้ ตบควายตายเหรอเขาบอก
ใช่เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยคนที่แชร์แล้วก็เข้าไปชมกันเนี่ยรวมหกล้านสองหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบ
อ่า ค่ะ
ครั้งด้วยกัน
อืม
อันดับที่สองคือหุ้น อันดับที่สามคือมอเตอร์ไซค์
อืม
อันดับที่สี่คือจินดารัตน์เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ no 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 no
ยายา
จินจินดารัตสเปอร์บันนี่เหรอ แหม คุณน้องก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยาย่ายาย่าอันนี้คุณย่าค่ะ
ยาย่า
อันนั้นยาย่านะคะอันดับที่ห้าคือฟุตบอล
ยาย่า เออเออ
หกคือจักรยานอันดับเจ็ดการเมืองก็ยังโอเคนะ
อ๋อแต่ยังติด top สิบนะการเมือง
เอออันดับที่แปดก็คือเนี่ยหนังซีรีส์ไวว้าวุ่นฮอร์โมนเนี่ย
อ๋อใช่เพราะปีที่แล้วดูเป็นข่าวเป็นข่าวแบบ
นะ
Talk of ข่าวนะเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ อืมที่เก้าฟุตบอลต่างประเทศอันดับสิบทีวีดิจิทัลนะคะ
นะคะ อืมอืม
ก็เนี่ยมาก็อู้เป็นเรื่องส่วนใหญ่นะเป็นบันเทิงนั่นเลยเนาะ
ใช่
ชีวิตขาดความบันเทิงไม่ได้เลย
ดู section ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบันเทิงเนี่ยแหละ
โอ้ยอันดับที่สิบสามนี่แฟนพี่เลยนะแฟนเก่าพี่ไม่อยากจะบอก นี่เป็นเปิดเผยในรายการครั้งแรกเลยนะคนเนี้ย
ณเดชน์ที่ตำรวจบอกว่าหน้าเหมือนคนที่ไปวางระเบิดที่พารากอนน่ะเหรอคะพี่
ณเดชน์กูกิ๊กไม่ยูยาเลยเนี่ย
เอาคนละณเดชน์กัน
กูกิ๊กมียูยาเลยเนี่ยเออ
ณ ณเดชน์ที่คุย่าขายผ้าหรือเปล่าอ๋อนี่มันคุกิมิยะอันนี้คือถ้าคิคุย่าขายผ้า
ก็ คิคุยะ พี่อะอยากจะบอกณเดชน์ว่าพี่เกิดเร็วไปหน่อย
ทำไมอะคะพี่
นะ
ไม่งั้นนะได้เป็นคู่จิ้นกับณเดชน์ละใช่ป่ะพอดีเกิดเร็วไป
ไม่งั้นนะ โอ้ไม่อยากจะคุย เออ
ไปนิดนิดนึง
หลายปีอะ
ไม่รู้จะพูดให้เข้าตัวกันทำไม
มันเจ็บใจไง
อ่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นแบบเกร็ดความรู้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆเอามาสลับสลับกันนะคะ
อืม ค่ะ เดี๋ยวพักกันก่อนเนาะ
ใช่ใช่พักกันก่อน
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามีเรื่องของพี่แหลมผู้จัดกวนนะแล้วก็เรื่องสุขภาพนะคะ
ค่ะสักครู่ค่ะ